แม่กี้เข้ามาอยู่ในเกม Free Fire แล้ว ก็นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไปเห็นชุดชุดหนึ่งนะครับที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนแฟนผมมากเลยนะครับวงเล็บนี่มโนคิดไปเองนะฮะแต่ถึงแม้ว่าจะมโนคิดไปเองแต่ก็มีหลายคนที่คิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับทั้งคนที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ทั้งคนที่ inbox มาหลังไมค์ด้วยครับว่าบอกว่าเนี่ยชุดนี้เหมือนแม่กี้เลยครับและก็อยากให้แม่กี้นะครับกลับมาเล่น Free Fire ให้พวกเราได้เห็นเป็นบุญตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับและในวันนี้ครับแม่กี้ก็ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับขอบอกก่อนเลยว่าผมไปอ้อนวอนมาแบบยากมากเลยนะครับกว่าแม่กี้จะกลับมาเล่นจริงๆเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแม่กี้เนี่ยแกทำงานค่อนข้างเยอะครับคือขายสบู่เฟด้านะครับคือขายดีมากคิดดูแล้วกัน สามหมื่น ก้อนเราขาย สิบเอ็ด วันหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากใครที่ยังไม่เคยลองนะครับสบู่เฟด้าแพลงก์ตอน soap เนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ TikTok แล้วนะครับทุกคนครับหรือหากสนใจจริงๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับกติกาจะเป็นอย่างนี้ครับเราจะเล่น สี่ วี สี่ คนละหนึ่งเกมนั่นเองครับถ้าแม็กกี้ kill เท่าผมหรือ kill เยอะกว่าผมหรือว่าเราเสมอกันเนี่ยก็เท่ากับว่าแม็กกี้ชนะไปเลยนั่นเองครับแล้วผมเนี่ยจะเปิดหน้าในคลิปนี้ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าการแข่งขันในรอบนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะขอบอกก่อนเลยว่า MNJ TV ผู้ไม่เคยแพ้เมีย <laughs> ใช่เหรอว่าแพ้ทุกคลิปเลยนะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับหากใครดูในแฟนเพจฝากกดแชร์กันด้วยเด้อไปรับชมคลิปกันได้เลยจ้า เอาแหละครับมาเลยแล้วกันจังหวะนี้กติกาก็อย่างที่บอกกันไปไปเลย เปิดมาไม่เอาหมูเอาจ่าเอาคิวอย่างเดียว วันนี้เอาคิวอย่างเดียวเอ้ยเฮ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 ้ย อยู่อย่างใกล้งัดไปก่อนงัดเอ้ย ไม่โดนมือยังไม่มามือยังไม่มา
เดี๋ยวแน่
มือยังไม่มาอยากเข้าหัวแตกเอ้ยโดนอะไรเนี่ยโดนอะไร อ้าโดนอะไรวะ
ๆคุณนอนอย่างนั้นล่ะคะ
โดนอะไรวะ โดนอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ มันโดนอะไรวะ skill อะไรอ่ะ
ฉันขอไปดีกว่า
โอ้โห เออต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าชุดนี้คือมันเหมือนแกมากเลยนะครับพูดไปหลายรอบแล้วและแกเห็นแล้วเนี่ยอะตอนนี้แกเห็นแล้วแกคิดว่าแกเห็นแล้วแกคิดว่า
แกเห็นแล้วแกคิดว่า
ใครพูดอะไรวะ ห้องห้องเมื่อกี้ใครพูดห้องห้อง ไม่รู้ใครพูดอะไรห้องห้อง <laughs> แกคิดว่าชุดนี้มันเหมือนแกไหม
เหมือน
อ่าอีก
สวยเหมือนเขาเลย
<laughs> อย่างนี้ต้องเก็บตังค์ จี เอ็ม เพิ่มดูทรงละเดี๋ยวโทรไปหาพี่อาร์ตก่อนบอกว่าเนี่ยพี่ติดขอตังค์เพิ่มบอกเลยเออ เออ skill อะไรอีกวะ เอ้ย skill อะไรอ่ะ <laughs> skill อะไรอีกแล้วเนี่ยเกลียด skill นี้เก่งเลยวะโอ้โหตายอีกแล้วโอ้ โอ้เป็นผู้ดูอีกแล้ว ข้าวเหนียวทุเรียนฉันน่ะโอ้ย นะ
คุณพ่ายแพ้ไปเถอะ
เอาจริง ผมก็ยาวผมบางตาเอาเป็นแบบแสกเปิดเหม่งไปเลยละกันอย่างนี้นี่แสกเปิดเหม่งไปเลยมาเอาจริง
มีตัวอะไรทะลุตูดแกด้วย
ไหนอ๋อเต้าหู้ไงเต้าหู้เต้าหู้ไอ้เต้าหู้ตีตูดอ่ะเฮ้ยแต่ชุดนี้มันก็แอบเซ็กซี่นิดนึงอ่ะเนี่ย
ชุดสวย
เฮ้ยเออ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  มังกรมังกร ล่วง
อะไร
มานี่น้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออล่วงไงเพื่อนผมเอาแต่ผมไม่ได้คิว เอาตัวนี้ ก็ได้ล่วง มาแล้วคิวมาแล้ว คิวมาแล้ว แล้วคิวมาแล้วรีล่วง
อ้าวไม่งัดหัวล่ะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนตัวสุดท้ายต้องคิวผมผมต้องได้คิวฮึบ
ไม่ทันเพื่อนหรอก
เฮ้ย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 อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างในอยู่ข้างในเอาเอาขอขอครับ
นี่
ขอไข่ขอขวดขอ ขอไข่ขอขวดวู้ฮู้ ห้าคิวไปแล้วไอ้น้อง
Airdrop มังกร ไอ้มังกรมันจะมาส่ง airdrop นะคะ
เป็นอะไรพูดเอื่อย
มังกรมันจะมาส่ง airdrop ไง
โอเค
อืมนั่นไงมันมาแล้วไปนะมังกรแกมังกรมังกร
เออเห็นแล้วนะ อะไรครับเนี่ย
แกมังกรดูสิ
โอเคโอเคบายบายพี่กี้ตื่นเต้นกับมังกร
มันมาแล้วแกมันมาแล้วสามเลยอ่ะ
เนี่ยได้ตัวหนึ่งอ้าวโอเค
คุณก็ ล้มแลกกันไง
ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ได้คิวมาอยู่ เอ้ยเพื่อนเราเอาได้เพื่อนเราเอาได้ กี่คิวแล้วครับนี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยสิอุ้ยหกคิวแล้วนะจ๊ะหนูคิดว่าหนูจะตามพี่ทันไหมจ๊ะรอบนี้อีกสี่โอ้โหสิบพอดี รอบนี้อีกสี่ปะ
ไม่ไม่
ทุกคนเชียร์ใครเชียร์พี่เนมบวกหนึ่งเชียร์พี่กี้บวกสองคนดู เชียร์ผมบวกหนึ่งเชียร์แฟนผมบวกสองอะ
แค่ชุดเขาก็กินขาดละ
นี่นี่มังกร นี่เอออุ้ย
ยิงยิงได้ด้วยเหรอ
ยิงได้ ขอทอก้อนมาก่อนเลยสวยและปืนนี้ด้วยขอญาตขอญาตเลยขอญาต เท่ไหมน้องคืออย่างเท่แล้วปืนนี้ด้วยไง
ไม่คิดว่าคน คิดว่าคนป้ายอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเสียงเท้า นั่นแน่ซึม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  เฮ้ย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 ขอลองระเบิดขอลองระเบิดเอ้าขอลองระเบิดเอ้า
อ่ะ
ปาแล้วระเบิดเลยเหรอโดนตัวเองซึมซึมซึม เหลือสองตัวผมต้องได้ผมต้องเอา ต้องโดน ปืนระเบิดไปเลยไงตึงตึงตึงเรียบร้อยได้คิวตึง
นั่นไงมัน
เอ้ากระสุนหมดตึงโอ้โห
อ่ะอ่ะ
โอ้โหได้กี่คิวเดี๋ยวขอเช็ค
อ่ะ
ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ดานี้ตานี้ได้มาสองนะ ขี่ดัมโบมาเลยครับขี่ดัมโบมาเลยครับ
อ่ะแปดก็แปดโอ้ดูท่านั่ง
วู้ แปด kill damage สองพันห้า แปด kill damage สองพันห้านะครับ อืม แล้วก็ตายแค่หนึ่งตัวคุกกี้ คุณได้เท่าผมหรือเปล่าจ๊ะคนสวย
ฉันจะได้เยอะกว่าเธออีก อืม
ก็ค่อยว่ากันดูกันก็กัน มา เอ้าไซก๊อกสิบแปดไม่คิดจะยิงหัวละจ๊ะอ่ะไหนๆถ้าคิดว่าแกเล่นจริงแกโดดโชว์ได้สามที
ไม่เห็นหัว
อ่าอ่ะย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วยอ่ะย่อโชว์ไปอ่า หมอบไป เออเขาจะได้รู้ว่าพี่กี้เล่นจริงๆนะครับมือผมอยู่นี่เด้อไป ลุย
ตูดเธอสวยเหลือเกิน
อ่าดิผมว่าผมว่าผมว่าไม่ได้เท่าผมมาเอาไหม ผมว่าไม่เท่าผมอ่ะ โอ้ยแกแนวหน้าเลยเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ย วู้ วู้ เฮ้ย
มันฟุกมันฟุก
สามคิวไม่ไม่จริงไม่จริงโดนลัดโดนลัด
โอ๊ย
โดนลัดอีกตัวหนึ่ง
นิสัยไม่ดีเลย
อีกตัวหนึ่งก็โดนลัดตัวนี้ก็โดนลัดเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งก็โดนลัด เอามันแกเอามัน เอามันไม่ยิงหัวไม่ยิงหัวแกยิงแกยิง
โอ๊ย
แกยิง
เอา
What the fuck?
ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
ฮ่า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 
ไปไกลไป
อุ้ยแล้วคุณเล่นปืนลูดนี่คือคุณคิดจะแบบไม่งัดคงงัดหัวก็คือจะเล่นอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยหรือไง
ฉันไม่ได้เล่นนานฉันงานหัวไม่ได้หรอก
อ่าได้จัดไป
ก็อาจจะมือลั่นไปโดนแดงๆอะไร
เนี่ย มันอยู่ข้างหน้านู่นน่ะเห็นไหมในบ้านน่ะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออ
โอ๊ย
เอาเลยเออ หายตัว เฮ้ย
หนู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 
ตายสวนไอ้น้องสวน
เอา
โอไลออนนี่มันดีจริงๆ เรียบร้อยวิกกี้โดนสวนครับ
ถ้าฉันตายพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ได้หรอกไม่ชนะ เชื่อเขาสิ
ไม่แน่หรอกเพื่อนตึง ดูดูด้วยดูภาษาด้วยเนี่ยภาษาเพื่อนบ้าน บอกเลยว่าตัวนี้ตึงเฮ้ยว่าตัวนี้ตึงเฮ้ย
อ่า
ไอตัวนี้ก็ตึงตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงคือฝึกมากับมือน้องมิ้งสิบแปดนี่อุ้ย เก็บสี่ด้วย
ฮ่าตัวตึง
อู้แต่ก็อย่าลืมนะยิ่งแกชนะไวแกก็ยิ่งคิวน้อยนะจ๊ะเขาวัดคิวนะมันไม่ได้วัดที่กี่ราวกี่ราวนะ
เขาจะทำให้แย่ มังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว มังกรมา
กี่คิวแล้วแต่ตอนนี้ผมจะมันไม่ผมไม่เห็นเลยผมลืมมองไป
สองคิวมั้ง
อุ้ยสองคิวผ่านไปสองราวแล้วนะอุ้ยอุ้ยเล็บโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
อุ้ย ไม่เจ็บค่ะแค่แปดเอง
เฮ้ยนั่นไงแกเอา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยจะเชียร์ทำไมเฮ้ย กลางสู้สู้เขาสวนนี่โอ้โหมันไม่หันมายิงสวนนะ
ตัว เต็มเต็ม
มันไม่หันมายิงสวนนะ
เย้
เอา
อ้า
สวน สวน
ย
โอ้ยไอทีมตรงข้ามกูอยากจะตีมือมันจริงๆเลยโอ้ยโผล่มาอย่างนี้ยังยิงไม่ได้เนี่ยราวสุดท้ายแล้วแกต้องฆ่าให้ได้สามตัวถึงจะชนะเขาเขาจะไปเอาอะไรมาสู้
เสือผ้า ก็สามตัวเก็บหมดสี่ตัวไปเลย
เนี่ยตอนนี้ตายเท่ากันแล้วอีกสามตัว คุณจะชนะผมอะยาก โดนเพื่อนลัดเชื่อผม
ฉันฉันอยากยิงมังกรอ่ะได้ไหม
โดนเพื่อนลัดยิงได้ยิงได้ยิงก่อนได้แต่ไปอ้อมไปเลยไม่ต้องคิวเหอะ
นี่ดูมังกร ไปไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยเพื่อนปาระเบิดน้ำแข็งใส่
มันมาแล้วยิงไม่ได้แล้วมังกรอ่ะ
ปาระเบิดน้ำแข็งใส่
จ้า
เอ้ย
อุ้ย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  มึงจะจริงฉันทำไมเนี่ย
เอ้ยระวัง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 
อุ้ย อย่านะเธอเห็นไอไอวอลมังกรฉันเปล่าว้า โอ๊ย
เย้ วู้ชนะแล้วเว้ย
แกตานี้ยังไม่ชนะ
ชนะแล้วเว้ย
ยังยังไม่จบ
ชนะแล้วแกตายแล้วมันจะเอาคิวอะไรมาได้ล่ะ วู้
อะไรอ่ะ
แกตายแล้วมันแกคิวไม่เพิ่มแล้วเนี่ยเพื่อนก็ตึงด้วย
หรอ
เออเรียบร้อย เรียบร้อยจ้า เรียบร้อย เฮ้ยสามหนึ่งเอาหน่อยน้อง
ได้
เฮ้ยสามหนึ่งเฮ้ย ไปไหนตัวนี้ตัวตึงนี่เฮ้ยตัวตึงตัวตึงเดี๋ยวตัวตึงเดี๋ยวตัวตึงเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะตัวนี้ตัวตึงตัวตึง
โอ้โหสไนกับสไน
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
ฮะ งง อะไรครับนี่ ทุกคนผมว่าเมื่อกี้ผมชนะแล้วนะ ทำไมไม่ได้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เอ เค มังกรเหมือนเดิมเลยเป็นอะไรกับมังกรมากไหมครับนี่
ก็ฉันชอบมังกรเห็นไหมมังกรคือสิ่งที่จะนำพาทุกอย่าง
อะไรเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์สมัครเล่นพูดไปเรื่อย <laughs> ยูทูบเบอร์สมัครเล่นนะเฮ้ยระวังระวังทับทับทับ
อ๋อ อ๋อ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 
เออ
ฉันฆ่ามันแล้ว
นี่แกมีน้องน้องมังกรไปด้วยนะใช่ไหม
โอ้ย
ตายตายตายผมว่าตอนนี้ไม่ไหว
ว้าย
ผมว่าตอนนี้ไม่ไหวชัวร์ผมว่าตอนนี้ไม่ไหวชัวร์ผมชนะชัวร์ผมชนะชัวร์ครับคนดูผมรู้ว่าคนดูเชียร์ผมเยอะหรือเปล่าวะ
โดนยิง
ตายรัดเฮ้ยโอ้โหมันไม่แย่งมันไม่แย่งคิววะ อือ ตาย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 ้
โอ ย
อุ้ยอุ้ยแกโกงอ่ะแกใช้ลูกซองเอ็กอะ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนรัดหมดดูทรงนั่นสวยเพื่อนสวยเพื่อนรัดร้ายแล้วหมดเพื่อนสุดท้ายสุดท้าย
ว้าย
เออเท่าไหร่วะเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ นี่ไงค่าสี่ตายหนึ่งเห็นปะ ค่าสี่ตายหนึ่งชนะเขาชนะแล้วโอเคปิดตาไว้นั่นแหละเขาแกค่าสี่ตายหนึ่งเมื่อกี้นี้
ไม่ใช
จริงๆเมื่อกี้มันขึ้นแล้วค่าสี่ตายหนึ่งจริงไปจบปิดคลิปเลยแกแพ้แล้ว
่
จริงๆแกแพ้แล้ว
ไม่ใช่
ปึ๊ก
เห็นไหมเท่ากัน
<laughs> พี่เนมทีท้อว่ะแม่งเอ้ย แกโกงอ่ะ โอ้โหแม่งไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้สามหนึ่งอ่ะสามหนึ่งเลยอ่ะ ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย สาวกรีดพอดี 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 จะเปิดหน้ามาพี่เนมเปิดหน้า
โอ๊ย
มาพี่เนมเปิดหน้า
เธอเปิดเอง
บ๊ายบายนะครับ